ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรได้ครับเด้อ อ่ะนะ ยามบ่ายเห็นอย่างนอบัดเนาะ เฮ้ยอันนี้ต่อสวยว่ะ กอใหญ่ไหม มาดูต้นไม้หาดูต้นไม้ผมสิมาหาเบิ่งต้นไม้ไปปลูกนะครับเนาะ อันนี้เป็นต้นข่อยนะครับผม เอาไปเมื่อขุดไปใส่กระถางนะครับผมเฮ็ดเป็นแบบว่า จะทำต้นข่อยเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะ บอนไซทำเป็นแบบคล้ายๆบอนไซ นี่กอหนึ่งอีกกอหนึ่งอยู่พุ่น เห็นเดียว เดี๋ยวจะมาขุดเย็นนี้นะครับผมเนาะ แดดดมน้ำตกกันนี่กันตอนนี้โอ้แดดร้อนเปรี้ยงๆครับพี่น้องเอ้ย ร้อนหัวแตกอยู่พุ่นนะ นะครับผม นี่ครับ นี่แหละครับบ้านนอกบ้านนาเขานะครับผม แดดก็ฮ้อนฮ้อน เนี่ยเขาเบิ่ง เป็นยังไงมั่ง เจอสภาวะแดดร้อนๆอย่างนี้ ผักพะเยทนยังเขียวชอุ่มผุ่มสวายอยู่ครับผม นี่ครับผักพะเยทน นี่ครับก็กำลังขึ้นค้างนะครับผม ผักเล่านะครับ อืมนี่ของพ่อเป็นปลูกไว้เนาะ พะเยทนไปใส่นอ นะครับ ทั้งบวบทั้งมะละนะครับผม นี่บวบก็ขึ้นข้างแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวก็ได้เก็บไปขายนะครับผมกำลัง ขึ้นกันได้ที่เดี๋ยวก็ออกดอกออกลูกนะครับออกผล ออกดอกออกผล นะครับนี่แหละ ต้นบวบของพญาทนโอ้เหี่ยวจากหน่อยอยู่ ถึงมันห่อนเนาะ แดดร้อนมากก็ มันก็ใบมันก็ซุบๆลงนิดนึง ให้มัน ใบก็เหี่ยวๆลงนิดนึง นะครับแต่ว่าเราก็รดน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน นี่ผักติ๋วโอ้พอมัน สมปอย กาบ่มีอย่างนะครับผมมาหายางเด่น ซื้อครับ เนาะ หายางเด่นยางเลาะไปหาตัดผมก็บ่ได้ตัดเนาะ หาผ้าเลาะทงไห้ทงหน้า เนาะ แต่ต้นอะไรยัง เฮ้ยยังบ่ โอ้ ต้นกับมาหดน้ำต้นไม้ นี่ครับพ่อใหญ่ทน หดน้ำต้นไม้
ถามว่าไงบ่
จักมันให้โทรมาอยู่ เป็นยัง
ว่าจะได้มุ่งไว้เลยนะแต่ว่า แอมที่หลังก็ได้ในฟ้าแผ่นหนึ่ง
เออ มุ่งหลดมุ่งหลดมุ่งมุ่งไปหลด
แผ่นกับขาดแผ่นหนึ่งเนาะท่านได้ซื้อมาบ่
แผ่นยัง
แผ่นมุ่งสองเมตรอ่ะ
เออแมน
ก็สิได้ตัดออกประมาณจักสี่สิบเซนดิ
อืม ตัดยังบอก
ตัดนั่นแล้ว
สี่เมตรมันใส่รถมาบ่ได้ไงถ้าสามเมตรมันสิได้อยู่
บ่อยมันสองเมตร ตั้งตั้งสองเมตรเอาสองเมตรห้าสิบเนาะ
ก็สองเมตรห้าสิบตัว
ตั้งสองเมตรแหมอันนี้อันนี้ยื่นอันนี้ยื่นร้อยห้าสิบเป็นบ่ล่ะ
เออ
บัดนี้ก็ตั้งอันนั้นมันก็ต้องสองเมตร
ก็บอกว่าสองเมตรห้าสิบ อันบุญสามเมตร แต่ว่า ไปทนหด หดน้ำใส่ใบ
เอาเขาคือสิบ่ขุดอยู่แล้วคือสิปลูกไว้บ่
อ่า ว่านอนร่างขึ้น
โอ้นอนก็ต้องขึ้นเลย โอ้นอนก็ต้องขึ้น
อืมต่อไปนี่มัน
บอนสีแช่น้ำ
ต่อไปนี่มันต่อไปนี่มันชื้นมันนี่ นี่ก็ขึ้นไงบ่
อ่า
มันแตกทางขึ้นไหมวะ
ก็ต้องแตกขึ้นไหมเนาะพ่อ
อืมต้องใส่ไอ้ยอดมันกำลังใสขึ้นใช่ไหม
พ่อได้ลงดินแล้วแตกขึ้นได้เนาะ อ่า
ถึงดินถึงน้ำมันกำลังใสขึ้น
ก็จะเอาขุดคนละหม่องแล้วเนาะ นี่ไปต้น
ก็จะสารทางกระโดงกระตาก็ได้
เอาหดน้ำต้นไม้ตลอดให้มันชุ่มชื่น
ผู้เฒ่ากับต้นไม้
เออ เออนี่แหล้วมักขนาดยังวะ
ผู้เฒ่ากับต้นไม้
เออ แล้วมักขนาดได้ของเรา หดจนเปียกจนชุ่มหมดนะครับผมอันนี้เป็นเฟิร์นอันนี้เป็นเฟิร์นมันต้องชุ่มๆพอ
มันชุ่มแล้วเก่งแล้วปรับหัวลงใส่แล้ว
อ๋อ
นี่สิปรับหัวมา เอานี่ปรับหัวเลย
อืม
เอาพอดีพอ
<laughs>
แล้วก็ประมาณสิบเส้นเอ้ยสามสิบเส้น สี่สิบเส้น
บ่ต้องตัดเลยเอายาวๆเลย
ไอ้มันหักล้มพัดหักไปเห็น
เอา
ไป แต่ไปว่าเกินยี่สิบเส้นน่ะขนาดยี่สิบเส้นยังพับอยู่ล้ม
ก็ค่อยปรับหัวเลย ต้องปรับหัวนะ หน้ามันสิชาน
อืม
น่าเห็นว่า
ปรับไว้ภาษาหน่อย
มันได้ใส่แค่สองเมตร ไอ้ว่ามาจากสองเมตรสิบ
บ่มีดอกสองเมตรสิบ
โอ้เขาขายให้โต
เขาขายเป็นฟุต
โอ้ยแต่ เก้าฟุตมันสิก็ได้แปดฟุตเก้าฟุต
ก็เห็นว่า
เก้าสามยี่สิบเจ็ดสองเมตรเจ็ดสิบ
ไว้ เกิดทางที่คิดเลยก็
โอ้ย
เก้าสามสิบแปด เก้าสามสิบแปด
ปรับหัวใส่นะ
ไอ้เก้าสามเก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดสันตัว พระเจ้าก็เลยมันก็สองร้อยสอง
หัวมันใส่มันปรับหัว
อืม
เจ็ดฟุตพอดีพอดี
ปรับปรับให้มัน
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เนี่ย เนี่ยเจ็ดฟุตเนี่ย
ปรับ ที่ใบสีดอกมัน
อืม
เราออกผล
ไม้ฟ้าเนี่ยเขาขายเป็นเม็ดดอกเขาบ่ขายเป็น
ขายเป็นฟุต
ตั้งเป็นเส้นเป็นหยังก็ได้จังจังเฮาเฮ็ดเงี้ยน อันสามเมตรเฮายื่นออกไปอันจาก แต่ตัวนี้ยี่เส้นมาเฮาไปตั้งสามเมตรยี่ก็ตัดมาให้เขา มันค่าปู พอมันมาเป็นม้วนเป็นม้วนม้วนก็ตัดก็ตัดไปกับมันเลย
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดอันนี้ อืม
นำมาแล้ว
กินน้ำมาแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ของต้น
ลูกว่าที่ก็จังสิ่งอย่าว่าไป ปากมันสีน้ำแข็งมันบ่อยากบึ้นบึ้นบึ้นอย่างเดียว
แดดร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ สิสี่โมงแล้วไหมแดดยังคักอยู่ สิบ่ตกอีกบ่มื้อแลงฝน
เลยเวลามาแล้ว
หึ
เลยเวลาแล้วมัน
มื้อนี้ได้เวลาบ่ อ๋อ
งานต้องมาเป็นเวลา
อืม
ถ้าเป็นเวลาขึ้นหนักเลยบัด แห้งเลยเขาอึงไก่กบ เมื่อเล็กเส้นระวังเนี่ยมัน งานข้างก็ซื้อเด่นน่ะซัดลงมานู่นน่ะ
เอาจะซะ
โดนใส่หัว
เอาเจ้าคือเอาวางไว้จังซี่
เล็กน้อยไม่ได้โน่นน่ะ
อันไหนครับพ่อใหญ่ทน รดน้ำต้นไม้อีกแล้ว นี่นะครับกิจวัตรตาทน ได้เวลาคือหัวแดดร้อนๆจังซี่มันบ่ร้อนบ่พ่อ กับผักเพิ่นงามงาม อันนี้ผักก็คือ ใบจะซอดแทบทุกใบเอาพ่ออัน มันบ่มีอันเอาอันอีหยังติที่ว่าบ่ให้แมงมากัดมาเนี่ยใบมันคือบ่งามแท้ แต่ว่ามันปลอดสารพิษดอกว่า ใบไม่สวยแต่ปลอดสารพิษนี่วะใบ อันนั้นต้นนั้น โอ้ผักบุ้งนะ ผัดผักบุ้ง ไอ้ ลงผักบุ้งมาผัดไฟแดงกันมาแรง เออ เออ เริ่มสุเทือ มาหาเบิ่งผัก ส่งให้ส่งนาพ่อใหญ่ทน บรรยากาศด้านนี้อ่าบ้านน้องต้นอ้อด้านนี้ บักจกหน่อยอยู่ใส่พอ
ก็ใหม่
โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็นี่แหละครับ ตาทนนะครับเลาะสวนครับไม่อย่างเห็ด เลาะสวนเบิ่งตาทนทำอะไรนะครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ